สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าประวัติของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านมีชื่อว่า พระครูวิหารกิจจานุการ หรือว่าหลวงพ่อปาน โสนันโทเถระ อดีตเจ้าอาวาสวัดบางนมโค จังหวัดอยุธยา ท่านมีอายุอยู่ช่วงระหว่างปีพ.ศ. 2418 ถึงปีพ.ศ. 2481 รวมสิริมายุได้ 63 ปี 42 พรรษา ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่ 5 โดยมีโยมบิดาชื่ออาจ โยมมารดาชื่ออิ่ม นามสกุลสุทธาวงศ์ อยู่แถวย่านบางนมโค จังหวัดอยุธยา โดยอาชีพทางครอบครัวก็คือทำนา แต่ครอบครัวของท่านนับได้ว่าเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะค่ะ สมัยนั้นเขายังมีทาสกันอยู่นะคะ ที่บ้านท่านก็มีทาสเช่นกันค่ะ เมื่อตอนท่านเกิดมา ท่านมีปานแดงอยู่ที่นิ้วก้อยมือซ้าย ตั้งแต่โคนนิ้วจนถึงปลายนิ้ว คล้ายกับปลอกนิ้วเลยค่ะ โยมบิดาของท่านจึงตั้งชื่อท่านว่าปาน ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2439 ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ พัทธสีมา วัดบางนมโค โดยมีหลวงพ่อสุน วัดบางปลาหมอ เป็นพระอุปัชฌาย์ ต่อมาท่านได้ศึกษาและปฏิบัติธรรม อยู่กับหลวงพ่อสุนพอสมควรแล้ว จึงได้เดินทางไปศึกษาพระปริยัติธรรม ณ วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร และวัดเจ้าเจ็ดใน เรียนแพทย์แผนโบราณจากวัดสังเวช ศึกษาเพิ่มเติมกับหลวงพ่อเนียม และหลวงพ่อโหน่ง อดีตเจ้าอาวาสวัดคลองมะดัน เรียนวิชาสร้างพระเครื่องดินจากชีปะขาว เรียนการปลุกเสกพระเครื่องและเป่ายันต์เกราะเพชร จากอาจารย์แจงสวรรคโลก ได้รับพระคาถาปัจเจกโพธิสัตว์มาจากครูพึ่ง ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช หลังจากนั้นท่านจึงได้มาอยู่ที่วัดบางนมโค และพอถึงพ.ศ.
74 ท่านจึงได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูวิหารกิจจานุการ โดยกิจวัตรประจำวันของท่านก็คือ หลังจากท่านฉันภัตตาหารเพลแล้ว ท่านจะมาสงเคราะห์ชาวบ้านตลอดทั้งวัน และการทำน้ำมนต์เพื่อรักษาคนไข้ รวมทั้งผู้ที่ถูกกระทำคุณไสยด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องของสะสมมีค่าไว้นะคะ เดี๋ยวจะมีประวัติพระเกจิดังๆ อีกค่ะ